ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับก็เราก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนทั้งการประพฤติตัวหรือแม้กระทั่งการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับทั้งการแต่งกายหรือการออกงานต่างๆก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นศักยภาพของเราในวันนี้นะครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับซึ่ง ผมก็ได้ทำอยู่แล้วก็คือการเป็นลูกที่ดีนะครับได้ได้รางวัลนี้ก็ถือว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆครับที่เลือกพวกเรามารับรางวัล นะครับ
ค่ะ แล้วพวกเราสองคนยืนไม่ใช่เป็นแม่นะคะ <laughs> เราก็อยู่ในฐานะลูกเหมือนกัน
ใช
อาจจะเป็นลูกเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ
่ ค่ะ
คือลูกที่ยังไม่มีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงคุณแม่เดี่ยว
แล้วก็เลี้ยงตัวเองด้วย
เป็นต้น ใช่ค่ะ ความรักของลูกกับแม่นะคะ ไม่มีจำกัดอายุ
ครับ
แม้ว่าเราจะอายุเท่าแม่แล้ว <laughs> แต่ก็คือว่าความรักเราก็ยังคงอยู่มั่นคง รวมไปถึง
ไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีวันหยุดด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันดีที่แบบว่าที่ทางเอ่อเขาเรียกว่า Daily Mirror ได้จัดขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจ แล้วก็อยากส่งต่อความรักไปให้คุณแม่ที่อยู่ทางบ้านด้วย เพราะว่าก่อนออกก็หอมแก้มคุณแม่เนาะแล้วก็ทานข้าวดูแลคุณแม่มาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนรักคุณแม่นะคะ คุณแม่ของเรามีแค่คนเดียว ดัง
ใช่
ใช่
นั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนที่จะแบบว่าเสียท่านไปแล้วแล้วเพิ่งมารู้สึกว่าทำไมวันนั้นเราไม่ได้ดูแลคุณแม่ให้ดีค่ะ
ครับใช่ครับ
เป็นขวัญและกำลังใจนะคะรางวัลนี้ให้กับไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีแม่ก็ได้นะคะแม่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีวันหยุดและไม่มีวันตายค่ะถึงแม่จะสูญสลายไปแล้วแต่แม่ยังคงอยู่ในดวงใจของลูกๆทุกๆคนเสมอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใครคะ คุณแม่แปดสิบสามค่ะ ก็ ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ แต่ก็คือว่าเราก็ต้องดูแลกันไป เพราะว่าเป็นวัยแบบว่าต้องเปลี่ยนอะไหล่กันแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย เพราะว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ย การล้มการอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
แล้วก็เราก็ต้องหาอาหารการกินที่ดีแล้วก็บอกว่าเวลาแม่มีชีวิตอยู่เนี่ย เราหาของกินดีๆให้แม่ ดีกว่าตอนที่แม่เสียไปแล้วเราไปเคาะโลงแล้วเอาของที่แม่อยากกินไปให้แม่
อืม อ่า
นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้แม่กินอิ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ แม่อิ่มความกตัญญูจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็ไม่มีวันอับจนไม่มีตกอับค่ะ
ใช่ครับ ครับผมสแตมครับ ครับอะไรคุณแม่ผมก็ห้าสิบห้าแล้วครับก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยครับยามมีโอกาสเราก็อยากทำให้เต็มที่เนาะอยากทำอะไรให้ทำเลยอยากบอกรักแม่บอกเลยหรือแบบอยากกอดอยากอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่บางคนอ่ะเขามีความที่แบบเขินเขินอายอายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นต้องเขินต้องอายแล้วครับเราไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับเราถึงวันไหนคือบางคนก็แบบว่าใจแบบชะล่าใจคือแม่ฉันชึ่งสี่สิบสามสิบก็ไม่ได้แปลว่าแบบว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทำทุกวินาทีให้ดีที่สุดจริงๆครับผม
ครับก็แม่ผมก็อายุห้าสิบนะครับสิ่งที่ผมทำตลอดก็คือการกตัญญูต่อแม่นะครับก็ ก็ เราไม่ต้องอายครับที่จะบอกรักแม่เพราะ แม่เราก็คือแม่เราครับรักก็บอกว่ารักใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ แล้วรักแม่ไหมคะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ค่ะ ส่วนแม่ของปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วค่ะ ตอนนั้นท่านเสียไปอ่าสี่ปีห้าปีที่แล้วนะคะ
อืม
ตอนอายุ แปดสิบหก ปี แต่ถ้าเกิดท่านอยู่ตอนนี้ก็ เก้าสิบ กว่าแล้วนะ แต่ว่ายังไงแล้วภาพจำไม่เคยลบเลือน ตั้งแต่เด็กจนโตถึงปัจจุบันนี้ ภาพของแม่ยังคงทรงจำทุกค่ำคืนยังคิดถึงแม่ แล้วก็ยังสวดมนต์แล้วก็กราบให้คุณแม่อยู่ทุกๆวัน ฉะนั้นแล้วใครที่มีแม่อยู่ แม่ยังไม่ไปไหน ดูแลคุณแม่ดีๆ นั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับเราเป็นมงคลชีวิตรับรองค่ะว่าดีจริงๆ
ค่ะก็ถือว่าเป็นคุณแม่ของ แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แม่ปุ๋ยนะคะเป็นแม่ของเรากระเทยทั่วล่าส่วนพี่นี่คือวัยเดียวกับแม่น้องๆ
อ๋อ
นะคะส่วนพี่ปุ๋ยก็คือวัยคุณยายแม่ของแม่อีกที
แม่ใหญ่
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ รักแม่นะคะ
รักแม่นะครับ
ใช่ค่
ได้ครับ
มากที่สุด
ะ ได้หน้าด้วยค่ะ
อ่ะของแม่แม่ทั้งสองท่านต่อนะพี่แม่ปุ๋ยกับพี่ต่อเลย
เป็นลูกกตัญญู อ๋อ
ค่ะ
ฝั่งนี้ขอเลข